อันนั้นน้ำท่อม เดี๋ยววันนี้ผมพามาชม All New Chev 5 เกียร์นะครับผมคันนี้มันจะ remap step 3นะครับผม step 3ฮะเดี๋ยวเรามาชมห้องเครื่องว่ามีอะไรบ้างคันนี้ คันนี้ก็มี แก้ววาล์วนะครับเทอร์โบ F5 หัวฉีดเดิม ระบบน้ำมันเดิมนะครับแล้วก็มีโทสปั๊มนะครับพัดลมไฟฟ้า นะนี่ครับเป็นกล่อง New Chev 5 เกียร์นะครับ นี่ กล่อง New Chev 5 เกียร์6ปลั๊กเอ้ย2ปลั๊ก โอ้ตายแล้วนะในห้องเครื่องก็มีประมาณนี้ครับคร่าวๆนะ ครับก็มีประมาณนี้ อาจจะไม่ได้ถ่ายคลิปนะครับอาจจะมีแค่โชว์ฟังก์ชันนะครับผมเป็นฟังก์ชันใหม่ของ New Chev นะครับ คันนี้ท่อรู้สึกจะออกใต้คนขับ คันนี้มีจูนฟังก์ชันรอบเดินเบา 1,000 แล้วก็ปล่อยคลัตช์หอบเดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันดู อ้าวสตาร์ท ปล่อยคลัตช์หอบ พลังท่อมครับพลังน้ำท่อม คันเร่งก็ตึงพอประมาณนะครับ ของแท้ คันนี้ก็ใช้รอบอยู่ 4,800 นะครับ นี่รอบเดินเบา 1,000 นะครับ ลองเบิ้ลตัดหน่อยสิ เดี๋ยวเราไปฟังเสียงด้านนอกครับว่าเป็นยังไง เอ้าด้านใน ก็ประมาณนี้ ก็ประมาณนี้ครับผม คร่าวๆครับอันนี้ฝนตกครับเทสไม่ได้นะฮะเดี๋ยวมีมาม่ากันอีกครับผม ก็ประมาณนี้ฮะโอเคครับผม New Chev 5 เกียร์